สวัสดีครับมื้อนี้ พามาชมทุ่งครับผม เขาดอ เหลืองแล้วครับใกล้สิได้เกี่ยวแล้ว ถึงว่าแล้งๆฝนบ่มา ก็มีหมากมีฮวงอยู่ ก็งามอยู่ครับ บางหม่องก็สิมีแต่หญ้า สำหรับข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาครับผม ใหม่ๆหอมๆใกล้สิเกี่ยวใกล้สิได้สี ใกล้สิได้กินข้าวใหม่แล้วครับ สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจอยากได้ข้าวใหม่ไปกินครับปีนี้ มีสี ทรง จากทุ่งกุลาชาวนาขายเองครับผม ข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวก็มี ข้าวเหนียวใหม่ๆไรเบอรี่ก็มีครับปีนี้ทำนาไรเบอรี่พร้อม มีน้ำ ข้าวคันถ้ามันถอกมันเป็นฮวงมีน้ำมันก็สิงาม ครับ <laughs> ข้าวสิเต็มเม็ดเต็มหน่วยยามถอกนี่มีน้ำ สิสมบูรณ์ปีว่าหั้นข้าวลีบ ปีว่าหั้นข้าวลีบข้าวบ่ได้น้ำหนัก ปีนี้ข้าวข้าวมีมีหมากมีฮวง ปีว่าหั้นมันแล้งโดนบัดทีนี้ข้าวข้าว พอเป็นกอก็งาม มันพอเป็นฮวง มีหนอนมีแมงเจาะ เป็นข้าวบ่สมบูรณ์ นี่ครับ สิประมาณนี้ครับทุ่งกุลา บ้านเรา ฮวงใหญ่ๆงามๆครับ สองฟากฝั่งทาง ถ้าแม่นปีใดฝนดีก็ส่ำนี้ก็ได้ใส่เบ็ดแล้วล่ะครับนี่ ปลาสิโตใหญ่แต่ว่าปีนี้ฝนบ่ดี บ่ได้ใส่เบ็ดเลยครับปีนี้ ข้าวหม้องนี้ก็สิแก่ก่อนหมู่อยู่ เสียงตั๊กแตน ตั๊กแตนหลาย ทุ่งนี้ได้เกี่ยวก่อนหมู่ครับเหลืองก่อนหมู่ ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลา